กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนทุกท่านนะครับ สบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปปลาว อัปเดตราคาเหรียญ crypto ประจำวันที่ สิบหก เดือนกันยายน วันนี้ราคาของ bitcoin ซื้อขายกันอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ลบไป สองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ อีเธอเรียมซื้อขายกันอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท สี่สิบ สตางค์ ลบไป เก้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ราคาของ shiba inu วันนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่สามสี่เก้าเก้า ต่อค่าเงินบาทไทย ลบไป สามจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ราคาของเหรียญ luna LUNC ซื้อขายกันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าห้าห้าห้าเจ็ดศูนย์ ต่อค่าเงินบาทไทยลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว วันนี้ USTC ซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งบาทสิบเก้า สตางค์ ลบไป สิบสามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าหนักที่สุดในตระกูลของเหรียญเทอร่า เหรียญลูน่าตัวใหม่วันนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งบาทจุดยี่สิบห้า สตางค์ ลบไป หกจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เหรียญ โอ พี วันนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาท หนึ่งหนึ่งสี่ สตางค์ ลบไป เจ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เหรียญ Luna Classic LUNC วันนี้ ราคาของเส้นกราฟ ราคาของเส้น เอ็ม เอ เจ็ด เอ็ม เอ ยี่สิบห้า และ เอ็ม เอ ยี่สิบเก้า นั้นได้ตัดผ่านกันเป็นที่เรียบร้อยดังที่หน้าจอนี้ เรามาพิจารณาถึงกราฟ time frame สิบสอง ชั่วโมง ราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC อาจจะร่วงลงไปได้ถึงแนวรับที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสี่ กันเลยทีเดียว ราคาของ USTC นั้น USTC ตอนนี้ก็ เอ็ม เอ เจ็ด เอ็ม เอ ยี่สิบห้า และ เอ็ม เอ ยี่สิบเก้า ได้ตัดผ่านกันอย่างสมบูรณ์แบบ กราฟ time frame สิบสอง ชั่วโมงนั้น ราคาของเหรียญ USTC สัมผัสกับแนวรับเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบเก้า เส้น เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า เป็นที่เรียบร้อย ราคาของเหรียญจะดีดกลับได้หรือไม่ได้หากผ่านแนวรับ ยี่สิบห้า ไปได้เราขออภัยครับหากผ่านแนวรับ เก้าสิบเก้า ไปได้ เมื่อเราพิจารณาถึงเส้น หนึ่ง ชั่วโมงแล้ว การหลุดครั้งนี้อาจจะหาแนวรับไม่เจออาจจะวิ่งกลับลงไปได้ถึงแนวรับครั้งก่อนนั่นก็คือ ศูนย์จุดสองแปด กันได้ ควรที่จะระมัดระวังการซื้อขาย USTC นะครับ เรามาดูในฝั่งของ Luna ตัวใหม่นั้น Luna ตัวใหม่เมื่อเปรียบเทียบถึงตอนนี้กราฟ time frame สี่ ชั่วโมงเส้น เอ็ม เอ เจ็ด และ เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า นั้นตัดผ่านกันเป็นที่เรียบร้อย เมื่อเรามาดูในกราฟ time frame สิบสอง ชั่วโมงวันนี้เราอาจจะได้เห็นการร่วงลงไปแตะที่เส้น เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า ราคาของเหรียญอาจร่วงลงไปถึง แปดสิบสอง บาท เรามาดูในฝั่งของเหรียญ โอ พี กันดูบ้างละกัน โอ พี วันนี้ เหมือนกันเลยครับ เส้น time frame สี่ ชั่วโมงวันนี้ เอ็ม เอ เจ็ด เอ็ม เอ ยี่สิบห้า และ เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า ตัดผ่านกันเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูในฝั่งของ time frame สิบสอง ชั่วโมงตอนนี้ time frame สิบสอง ชั่วโมงนั้นก็ราคายังคงอยู่เหนือ เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า เหรียญอาจจะร่วงลงไปรับได้ถึง สามสิบเอ็ด บาทโดยประมาณ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันแชร์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ